เอาไปก็ไม่ได้ ต้องได้แค่บาวิชาก็พามามัว ใจโทนเย็นนั่งเฝ้า ไม่ยอมกินข้าวอดข้าวอดหวาน ขอให้ผัวตนละได้ผลบุญทาน
ครอบครัว และเป็นเวทีให้สมาชิกในครอบครัว ได้เรียนรู้และทำกิจกรรมที่เป็น
นายวิรัต จีนลักษณ์ ที่ห้า ครอบครัวนายวีระชัย คำพิสูจน์
จากผู้สูงอายุนี้ จะเป็นกำลังสำคัญ ในการที่จะ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง และการปฏิบัติตน